สวัสดีครับผมครูเอกนะครับย้ำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับ เจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เจ็ดโมงเช้านะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ ที่ใส่ชุดเดิมนะ <laughs> เป็นการอัดคลิปล่วงหน้านะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้เพราะช่วงนี้ครูเอกไปสอนที่กรุงเทพนะครับ วันนี้น่าจะไปน่าจะเจอทุกท่านเช้าวันที่สิบสามนะ เพราะว่ากำลังเดินทางกลับละ นะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่สิบสามกำลังเดินทางกลับละนะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนเสื้อในวันถัดไปนะครับ <laughs> วันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางชั้นเรียนนะ เป็นเลขกลุ่มสายบริหารเลยนะครับ ก็คือเลขกลุ่ม แปดเก้าห้าเก้า ครับ ครูเอกตั้งชื่อว่านะครับ แผนการบริหารเนี่ยตั้งแบบนั้นเลย <laughs> แน่นอนครับ กลุ่มเลขนี้จะเป็นอะไรอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังรีวิวกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ กลุ่มเลขนี้มันมีเลขซ้ำอยู่แค่สองคู่นะ ก็เลยถ้าพูดถึงถ้าเป็นถ้าใครอยากดูย้อนหลังในเลขคู่ก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ที่คู่แปดเก้าเก้าแปด แล้วก็ ห้าเก้าเก้าห้า นะครับผมได้แค่สองคู่นะ เพราะมันเลขมันซ้ำกันนะครับ หรือใครอยากจะชมเลขสามตัวก็มีนะ แต่มีแค่แค่กลุ่มเดียวนะครับ ก็คือกลุ่ม แปดเก้าห้า ห้าเก้าแปด นะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือ เก้าห้าเก้า เนี่ยมันเป็นเลขซ้ำนะ กูจะไม่ทำนะครับผม ขออภัยเสียงดังเมื่อสักครู่นี้นะครับ ลืมปิด <laughs> ลืมปิดเสียงนะ <laughs> นะครับผม โอเค ถ้าดังมากก็กลับขออภัยด้วยนะครับ แปดเก้าห้าเก้า ครับ แผนการบริหารพอพูดแบบว่าเป็นแผนการเนี่ยแน่นอนว่าเป็นวิธีคิดของเขา กลุ่มเลขนี้จริงๆผมชอบนะ ส่วนตัวผมชอบเลขสามเลขนี้มาก แปดเก้าห้า ห้าเก้าแปด อะไรพวกเนี้ย หรือ เก้าห้าเก้า อะไรชอบ ชอบมาก แต่ เคยใช้อยู่ช่วงหนึ่ง แต่ลงท้าย เก้าห้า นะครับ ใช้อยู่ช่วงหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นเลขกลุ่มที่ ตอนเริ่มต้นน่ะ เริ่มต้นเวลาที่ ที่ศึกษาตอนนั้น เป็นเลขกลุ่มที่เหมือนกับผมเปิดตัวด้วยเลขเนี้ย ตอนก่อนหน้านั้นเป็น เป็น ห้าหก อะไรพวกนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น ห้าหก อีกรอบหนึ่ง ก็คือ สอง จำได้ว่าตอนนั้นผมใช้ เก้าเก้าห้า ท้าย แล้วก็เป็น เป็นที่รู้จักณตอนนั้นนะ ณตอนที่ใช้เบอร์นั้นอยู่นะครับ ก็ประมาณเกือบสิบปีที่แล้ว นานมากอะเบอร์นั้นนะครับ ก็ลงท้ายนะครับ แต่เลขในกลุ่มนี้มันต่างกันตรงที่ลงท้ายเก้าของผมใช้ห้าเนาะ ลงท้ายเลขเก้าครับ จุดเด่นของคนลงท้ายเลขเก้านะครับ คือเป็นคนที่มีความคิดที่ค่อนข้างอิสระนะครับ มีความเป็นตัวเองสูง ลางสังหรณ์ดี เวลาตัดสินใจอะไร มักจะตัดสินใจด้วยความรู้สึก เก้ากับแปดเนี่ยเขาจะมีความต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าความรู้สึกกับ เลขเก้าเขาใช้การตัดสินใจจากความรู้สึก เลขแปดเขาใช้ความการตัดสินใจจาก สัญชาตญาณณเวลานั้นก็คือมันอาจจะรวมไปถึงสิ่งที่เขาประสบมาด้วยในชีวิตอ่ะอาจจะเคยไม่เคยเขาจะแบบตัดสินใจด้วยความที่เป็นตัวเขาด้วยแต่เก้าเนี่ยมันเหมือนคนที่ชอบว่าเลขเก้าเป็นเลขมีเซนส์มีอะไรเงี้ยคือสิ่งนั้นเขาอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนแต่เขามีความรู้สึกว่า ถ้าตัดสินใจประมาณเนี้ย มันน่าจะได้อยู่นะ นะครับมันน่าจะเป็นไปได้นะ คือข้อดีของเก้ามันจะต่างจากศูนย์แล้วก็แปดที่ว่าเขาอ่ะ มักจะตัดสินใจอะไรที่มันเป็นไปได้เสมอเป็นคนที่ชอบหาทางออก นะครับชอบหาคำตอบชอบอะไรที่มันแปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็เขาไม่สนด้วยว่าสิ่งนั้นจะต้องทำซ้ำไปซ้ำมาคือมีความคล้ายเลขสี่ แต่เลขสี่เขาจะเบื่อเบื่อของซ้ำอ่ะแต่เก้าเนี่ย ไม่ไม่เบื่อทำได้เรื่อยๆทำได้เรื่อยๆถ้าเกิดว่าของนั้นยังรู้สึกว่ามันมีประโยชน์อ่ะ มันทำได้มันตอบโจทย์อ่ะ เขาก็ทำนึกออกใช่ไหมครับเนี่ยคนท้ายเลขเก้ามันดีแบบเนี้ยแต่ข้อด้อยคือเขาเป็นคนที่คิดต่าง หาวิธีต่างๆที่มันเป็นไปได้โดยคนอื่นจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันมันดีแล้ว <laughs> แต่เขารู้สึกแล้วว่ามันดี เออมันตอบโจทย์เขาอะเออเขาก็จะตัดสินใจแบบนั้นมันจะดูคนอื่นก็เลยมองว่าความคิดไม่เหมือนชาวบ้านเพี้ยนหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะครับก็นี่คือข้อเด่นข้อด้อยของก้าวท้ายก็แล้วแต่คนจะมุมมองนะครับแต่ตำแหน่งต่อมา เมื่อไหร่ที่เขาหาทางได้แล้ว เขาจะมาลำดับขั้นตอนดีเพราะนั้นคนห้าเก้าเนี่ยพิจารณาเก่งมาก เรายังมามานั่งมองว่าไอ้ไอ้นี่คิดคิด คิดออกไม่พอแถมยังรู้ว่าจะต้องทำยังไงกับสิ่งที่จะต้องเข้ามาในชีวิต การพลิกแพลงอาจจะไม่แบบหวือหวามากเท่าห้าแปดหรือห้าศูนย์อะไรพวกนี้นะการพลิกแพลงอาจจะไม่เท่าแต่ถามว่าพลิกแพลงในระดับที่มันไม่เวอร์ นึกออกไหมไม่แบบ มันอาจจะดูไม่เวอร์แต่ทำได้แก้ปัญหาได้แทบทุกอย่างอ่ะคนห้าเก้าอ่ะได้แทบทุกอย่างแล้วทำให้มันดูน่าเชื่อถือด้วยนะไม่ใช่แบบว่า คิดแค่นี้เอ้ยมันแปลกมันเพี้ยนมันอะไรไม่ไม่ขนาดนั้น เขาพิจารณาอะไรที่มันเป็นไปได้แล้วทำอะไรให้มันเป็นหลักเป็นเกณฑ์มีขั้นมีตอน นะผมว่าเป็นนักวางแผนที่ดีอะระดับหนึ่งอะ คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็ได้หรือระยะยาวก็พอได้ นึกออกไหมครับเป็นคนที่ไม่ได้แบบไม่ถึงกับยาวมากแบบเจ็ดเก้าแล้วก็ไม่ได้สั้นมากแบบแป๊บเดียวนี่เนี่ยทำได้แค่สองสามวันก็คงจะไม่ เขาเป็นคนที่ อยู่ในโลกได้พอดีอะ แล้วแล้วคนเลขที่มันห้าเก้าท้ายส่วนใหญ่จะถูกมองว่า คนพวกนี้หาทางออกดีนะถ้าเกิดไปทางธรรมเนี่ยคงจะแบบโอ้บรรลุได้ง่ายก็เลยจะตีไปความไปทางศาสนาปุ๊บจะกลายเป็นคนแบบ รู้แจ้งง่ายอะไรเงี้ยประมาณนั้นอ่ะผมว่าก็ คือถ้าเป็นเรื่องทั่วไปไม่ถึงไม่ถึงเรื่องศาสนาเนี่ยผมว่าเขาเป็นคนที่หาความลงตัวให้กับ สิ่งที่เขาคิดได้ดีหาที่จุดสมดุลพิจารณาต่างๆเป็นขั้นเป็นตอนไม่ได้แบบ กดจนมันแบบระเบียบจ๋าแล้วก็ไม่ได้แบบดันให้มันจนฟุ้งเฟ้อจนเกินไป จนมันแบบแปลกโลกจนเกินไปผมว่าห้าเก้าเนี่ยพอดีในความรู้สึกผมนะผมก็ชอบนะ ผมก็ชอบนะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเก้าอีก ทำสิ่งนั้นด้วยความยืดหยุ่น ด้วยความที่มันเออทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆถ้าไหนต้องเร่งก็เร่งได้อันไหนต้องผ่อนก็ผ่อนได้ นะครับ สำหรับผมเลขเก้าคือมีความยืดหยุ่นพอสมควร แล้วมันเป็นทางที่เป็นไปได้ การตัดสินใจของเขาแต่ละทีมันก็เลย ค่อนข้างจะดูลงตัวในทุกอิริยาบถเอ้ยในทุกในทุกในทุกมุมมองในทุกมุมแนวคิดของเขาอ่ะมันยืดหยุ่นได้แต่ยืดหยุ่นในทางที่เป็นไปได้ แล้วยืดหยุ่นในทางที่มีหลักมีเกณฑ์รองรับด้วย ชอบนะชอบแต่ถามว่าข้อด้อยคืออะไรเก้าห้าเก้าท้ายแน่แน่นอนว่าข้อด้อย เขาจะมีความเป็นตัวเองอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงมันต้องดีเบตอ่ะ มันต้องคุยกันมันต้องพิจารณา นะครับไม่ใช่แบบว่า จะคอยตามเลยหรือแบบจะต้องแบบไปเลยนะความเร็วอาจจะไม่ไม่เยอะแต่ก็ไม่แต่ก็ไม่ถึงว่าช้านะครับก็ก็ลองพิจารณาว่าชอบสไตล์แบบนี้ไหมนะครับแต่ทีเด็ดอยู่ที่การนำเป็นเลขแปด คุณลองคิดดูคนที่ วางแผนการอะไรเนี่ยเป็นลำดับเป็นขั้นตอนหามีความยืดหยุ่นตัวเองค่อนข้างสูงอะ แล้วทำตลอดทำเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มด้วยทำงานกับคนก็ได้ไม่คนก็ได้ งานเล็กงานใหญ่เอาหมดอ่ะผมว่าเขาบริหารเก่งมากเลยนะ อะไรก็สำเร็จได้ง่ายเพราะว่าเขาทำงานร่วมกับอะไรก็ได้ เออทำงานทั้งคนทั้งอุปกรณ์ทั้งอะไรเนี่ยแล้วเรื่องที่มาจะเล็กจะใหญ่จะหนักจะเบาจะอะไรเอาหมด เก่งเก่งครับเป็นคนที่เก่งที่ค่อนข้างจะครอบคลุม แต่ถามว่ามีจุดด้อยไหมก็มีนะครับเพราะงานมันเยอะความรับผิดชอบก็เยอะ <laughs> พิจารณาก็เยอะใช้สมองก็เยอะแต่โชคดีที่ว่ามันเป็นคนที่ไม่ได้แบบตึงจนเกินไปไงอืม รับผิดชอบเยอะก็จริงแต่อ่ะค่อยๆหาทางออกนะค่อยๆงี้ๆๆนะครับ อ่าเพราะนั้น คนเก่งระดับนี้ความรับผิดชอบมันเยอะอยู่แล้วนะครับก็ถ้าคุณไหวในเรื่องของการรับผิดชอบงานต่างๆต้องบริหารต้องจัดการอะไรพวกเนี้ย ถ้าคุณรับได้ก็โอเคแต่ถ้ารู้สึกว่า อยากที่มีชิลบ้างอะไรพวกเนี้ยก็ ชิลบ้างแบบคำว่าชิลบ้างสำหรับผมคือมันชิลเยอะ แบบผ่อนคลายเยอะๆหน่อยคนเลขนี้ไม่ค่อยผ่อนแบบขนาดผ่อนเกียร์ไปเลยอะไม่ขนาดนั้นคือก็อาจจะมีเลี้ยงบ้างอ่าผ่อนคลายนิดนึงแล้วขับต่อประมาณถ้าขับรถนะ จะไม่แบบว่าจอดพักก็คือผ่อนคลายอิริยาบถบ้างแต่แต่ไม่ยอมลงจากรถอ่ะก็คือขับไปต่อก่อนอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเป็นสายเลขหกเลขสี่เลขอะไรพวกนี้เลขสองเนี่ยคือจอดรถเลย <laughs> แต่นี่คือไม่จอดไปก่อน แต่อาจจะมียืดเส้นยืดสายในรถบ้างอะไรประมาณนี้ นะครับอันนี้คือด้านท้ายส่วนด้านหน้าครับบุคลิกเชิงนักบริหารนะครับ วางตัวดีแต่งตัวดีเนียบดูดีมีความน่าเชื่อถือสูง อ่ามีความน่าเชื่อถือสูงผมว่าถ้าคุณไม่ต้องการสายมังกรที่มันแบบแน่นๆจนเกินไปนะผมว่าเอาสายเนี้ย สายแปดเก้าห้าเก้าเนี่ย เออเห็นใครเห็นลูกน้องลูกน้องเห็นก็รู้สึกโอเคดูมีความน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยไม่ตึงมากไม่หย่อนมากจนเกินไปนะครับมีความน่าเกรงขามแล้วก็มีความน่าเคารพอยู่ในตัวนะชอบสายบริหารสายนี้แต่ถามว่าได้เรื่องสายเสน่ห์ไหมก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ <laughs> เพราะก็จะตึงๆอ่ะประมาณว่าตึงของ ตึงของสายเสน่ห์เออมันจะเป็นประมาณนั้นเพราะว่าจะดูเนียบๆหน่อยแต่งตัวเรียบร้อยใส่สูทผูกไท อะไรประมาณนี้ถ้าเป็นผู้หญิงก็ออกเป็นแนวสายผู้หญิง working woman อะไรเงี้ยนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเนาะเรื่องการเงินนะครับก็หาได้เรื่อยๆหาได้หลากหลาย เต็มสิบให้สักเก้าแล้วกันคืออาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่ก็หาได้ในเชิงที่แบบเชิงบวกเลยล่ะ นะครับเต็มสิบได้ถึงเก้าเลยทีเดียวแต่ถ้าเรื่องบริหารจัดการโหเต็มสิบผมให้สิบเลย กลุ่มเนี้ยถ้าเรื่องบริหารจัดการนะเต็มสิบให้สิบเลย เพราะนั้นกลุ่มนี้ถามว่าชอบไหมชอบใจชอบมากนะครับการเงินให้ เก้าจุดห้า เลยครับ ชอบ <laughs> ถือว่าดีดีเลยไม่ว่าคุณจะมีหรือคุณจะไม่มีคือถ้าคุณยังไม่มีแล้วมีกลุ่มเลขนี้คุณกำลังพัฒนาการเงินอยู่ตอนณเวลาเนี้ย ส่วนถ้าคุณมีอยู่แล้วคุณสามารถพัฒนาให้มันต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะครับถือว่าชอบนะชอบ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายเป็นเลข อ่าเป็นด้านของความรักเนาะ เป็นนักบริหารเป็นนักจัดการไม่ใช่นักรักนะเพราะฉะนั้นถ้าถ้ารักใครเขาเป็นคนชอบกลุ่มเลยชอบดูแลชอบอะไรเงี้ยเป็นเราเป็นเชิงพ่อบ้านแม่บ้านนะ ใครเป็นสามีเขาก็จะรู้สึกแบบ ต้องอยู่ใต้อานัตอ่าถ้าเป็นภรรยาก็ถ้าเป็นภรรยาของคนเรื่องนี้ก็ปกตินะสังคมไทยก็ผู้ใหญ่ก็ไอ้ผู้ชายก็เป็นใหญ่นะครับ ก็เป็นปกติอ่ะก็เป็นคนดูแลครอบครัวแต่ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงใจผู้ชายมีความรู้สึกแบบต้องทำตามนะพ่อบ้านต้องอย่าใจกล้าประมาณนั้นนะนะครับถ้าเป็นเชิงความรักผมมองแบบนั้นไงแล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่คนชอบ ถ้าสไตล์แบบนี้แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยมันดูแบบโอ้ เข้าถึงยากนู่นนี่นั่นเป็นคนชอบออกคำสั่งไม่ถ้าไม่เป็นเป็นคนไม่อยากตามคนเลขเนี้ยประมาณนี้ก็ อาจจะ ไม่ตอบโจทย์ก็ได้นะครับอ่ะโอเคนี่คือทั้งหมดทั้งสี่ด้านนะครับก็คือ ด้านเลขด้านหน้าบุคลิกการตัดสินใจนะครับแล้วก็เรื่องเสริมเรื่องการเงินและความรักนะครับถ้าใครต้องการ คำปรึกษาเพิ่มเติมนะครับสามารถสอบถามมาได้ทั้งในโพสต์แล้วก็ โทรมาก็ได้หรือว่าจะเป็นใน ไลน์ ในเพจก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็น่าจะเปลี่ยนเสื้อแล้ว <laughs> กลับมาสู่ภาวะปกตินะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ